สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Talaytools จำหน่ายเครื่องมือช่าง วันนี้เรามีตัวสินค้าที่จะมาแนะนำเป็นน้องใหม่ ยี่ห้อ Wel-D รุ่น MIG หนึ่งร้อยยี่สิบ GS by Welpro รุ่นนี้จะสามารถเชื่อมได้ สาม ระบบ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจาก Welpro เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอุปกรณ์ที่แถมมามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมเลยครับ นะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยครับ อุปกรณ์ที่แถมมากับตู้นะครับ ก็จะเป็นชุดสายดิน คีมจับนะครับ แล้วก็ชุดจับลวดเชื่อม แล้วก็สายเชื่อมมิกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่แถมมามี contact tip แล้วก็ roller ที่แถมมานะครับ แล้วก็มีนะครับ ที่แถมมาก็คือลวดนะครับ เชื่อมมิกหนึ่งกิโล เรามาดูกันนะครับว่าตู้หน้าตาเป็นยังไงเอาละครับ เรามาดูโฉมหน้านะครับ ตู้มิก Wel-D หนึ่งร้อยยี่สิบ GS เรามาดูฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่มีนะฮะ ก็จะมีตัวที่เป็น MIG นะครับ กระแสที่ใช้อยู่นะครับ อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สองนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันเชื่อมไฟฟ้านะครับ กระแสอยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ส่วนฟังก์ชันที่สามก็คือเป็น light TIG นะครับ กระแสก็จะอยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เหมือนกันอ่าครับ ฟังก์ชันของหน้าตู้นะครับ ก็จะมีนะครับ volume ในการปรับนะครับ ปรับแอมป์นะครับ แล้วก็ปรับโวลต์นะครับ ในการใช้งาน ส่วนการทำงานของระบบฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถกดนะครับ ตรงสัญลักษณ์นะครับ สีแดงได้เลยนะครับก็จะสามารถเลือกฟังก์ชันในการใช้งานได้ ส่วน การทำงานของตู้ MIG นะครับ ก็จะใช้เป็นลวดนะครับ ขนาด หนึ่งกิโล เป็นลวดที่ใช้ได้ ตั้งแต่ นะครับขนาด ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ สามารถใช้ลวดที่ ไม่ต้องใช้แก๊สได้ นะครับ เป็นลวดฟักคอไว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ทดสอบ ประสิทธิภาพของตู้ว่าผลที่ได้จะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังก์ชัน MIG กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการประกอบ นะครับ ลวดเชื่อมเข้ากับตู้ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ เอาละครับ เราก็มานะครับทำการประกอบลวดเราก็จะคลาย นะครับคลายน็อตออก พร้อมกับเราก็จะใส่ลวดนะครับ เข้าไปให้เราสังเกตนะครับ ลวดที่เราจะใส่นะครับ จะต้องอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ใส่ตามนะตามแกน แล้วก็ ใส่ตัว ประกับล็อกนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตเข้าไป นะครับ ตอนขันก็ ครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็จะได้ ลวดจะได้ให้การ ให้ตัวได้ง่ายขึ้น เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับนำลวด นะฮะมาป้อนเข้ากับ ตัว roller นี่นะครับ เราก็จะมาป้อน อ่า ไปที่ roller เราก็ปลดล็อกนะครับ ในการในการที่เราจะใส่ ให้เราสังเกตนะครับร่อง roller จะมีอยู่สองขนาดนะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เราก็จะป้อนไปที่ขนาด ศูนย์จุดแปด ตามลวด นะครับ เมื่อเราป้อนไปแล้วนะครับ อ่าเราก็ ทำการล็อก นะครับ อ่าครับเท่านี้ก็เป็น อ่าการประกอบตู้ที่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะไปทำการ test ฟังก์ชัน MIG กันเลย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมในการ ทดสอบตู้ MIG กันเลยนะครับ เราก็จะมาเปิด สวิตช์เลยอันดับแรก นะครับ เราก็จะเห็นฟังก์ชันหน้าตู้นะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันหน้าตู้นะครับ จะโชว์อยู่ที่ อ่า MIG นะครับ เราก็จะมาทำการนะฮะกด ที่สวิตช์ปืน เพื่อให้ ลวดวิ่งออกมานะครับ แล้วเราก็นะครับปรับ speed ลวด นะครับ นะครับ นะฮะลวดก็จะ ไหลออกมานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะปรับ ฟังก์ชันในการใช้งานหรือกระแสที่เราจะเอาไปใช้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเราจะมาดูนะครับตู้ MIG นะครับตอนนี้เราจะใช้ลวดขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับความเร็ว นะครับของลวดจะอยู่ที่ สิบ นะครับ แล้วก็ โวลเทจจะอยู่ที่ หก นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบ ประสิทธิภาพของตู้กันเลย เอาละครับเมื่อสักครู่เราได้ทำการเทสนะครับระบบฟังก์ชัน MIG นะครับเรามาดูนะครับ แนวที่ได้นะครับ กระแสไฟค่อนข้างที่จะนะ ให้ความ เสถียรนะครับสามารถเชื่อมแล้วแนวออกมาได้ smooth นะครับ กระแสไฟ ในการเชื่อมนะครับเหมาะกับประเภทงานนะฮะ ขนาด สามมิลนะครับ บอกได้เลยว่าตู้เชื่อมนี้นะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ ดีเยี่ยม นะครับกระแสไม่ตก นะครับ พร้อมกระแสนี่ที่ใช้ก็คือกระแสเต็ม นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันเชื่อมอ่า ลวดเชื่อมไฟฟ้า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันเชื่อมไฟฟ้า นะครับ ตัวเชื่อมไฟฟ้านะครับก็สามารถเชื่อมได้ตั้งแต่ขนาดลวดเชื่อม หนึ่งจุดหก ไปจนถึง สองจุดหก แต่วันนี้เราจะมาทำการทดสอบประสิทธิภาพที่ขนาดลวด สองจุดหก เดี๋ยวเรา มาทำการทดสอบ กันเลยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเลยครับ เอาละครับเราก็จะมาดูฟังก์ชันนะครับในการปรับฟังก์ชันที่เราจะไปใช้งานก็คือเป็นการปรับ ฟังก์ชันไฟฟ้าเราก็จะกดนะครับฟังก์ชันที่ ปุ่มแดงนะครับ กดลงมานะครับ ให้อยู่ที่ ด้านล่างนะครับเป็นฟังก์ชันเชื่อมไฟฟ้า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบประสิทธิภาพของตู้เชื่อมกันเลยนะครับ นะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพของ ฟังก์ชันเชื่อมไฟฟ้าแล้วครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าผลงานที่ ได้ออกมาเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ประสิทธิภาพในการเชื่อมนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าคุณภาพของแนวเชื่อมออกมาค่อนข้างดีนะครับ กระแสที่ให้ก็คือได้กระแสที่ค่อนข้างเต็ม แล้วก็ การเชื่อมนี่ทำให้ แนวเชื่อม นะในการเชื่อมนี่ก็คือ smooth นะครับ น้ำโลหะไหลได้เป็นอย่างดี นะครับ บอกได้เลยว่าตู้เชื่อมนะครับ ยี่ห้อเวลดี นะครับ MIG หนึ่งร้อยยี่สิบ GS นะครับ เหมาะสำหรับงาน ดี ไอ วาย นะครับ แล้วก็งานโครงสร้างต่างๆ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee แล้วก็น็อกน็อก แล้วเราก็จะมาพบกับ Talaytools จำหน่ายเครื่องมือช่าง นะครับในคลิปถัดไป สวัสดีครับ